ในเกณฑ์ที่กำลังจะพัฒนาที่กำลังจะใช้ในเดือนตุลาคมนี้เขาจะมีช่องทางหนึ่งให้เราส่งผลงานในระดับชาติ หรือผลงานดีเด่นของเราลงไปนะคะซึ่งสมัยครูเก๋ส่งไม่มีนะคะ แต่เราสามารถสอดแทรกเข้าไปในผลงานที่เราส่งได้ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสัมภาษณ์ปัญหาแรงบันดาลใจ หรือในเรื่องของผลงานนักเรียนนะคะผลลัพธ์ผู้เรียนเราสามารถแทรกไปได้นะคะแสดงให้เห็นถึงอะไรคะแสดงให้เห็นถึงการพัฒนางานของเราอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดผลงานที่เกิดทั้งกับเด็กและกับครูเราสามารถแทรกได้ถึงไม่มีช่องทางครูเราทำได้หมดทุกอย่างค่ะครูไทยทำได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูนะคะช่วงบ่ายนะคะจะเอาผลงานมากางบางคนบอกว่าครูเก๋แชร์ผลงานไว้แล้วในเฟซ ขอมือหน่อยค่ะใครเป็นเพื่อนในเฟซครูเก๋บ้างคะยกมือหน่อยค่ะ ก็จะเห็นผลงานที่แชร์ไว้นะคะแต่ที่แชร์ไว้ก็คือแชร์หนึ่งในเรื่องของข้อสังเกตที่ท่านกรรมการเขียนมาให้ครูเก๋นะคะหนึ่งท่าน กรรมการในการประเมินนะคะมีทั้งหมด3ท่านถูกไหมคะหนึ่งท่านท่านเขียนจำนวน13หน้า คิดดูสิคะเขียนผลงานอะไรนักหนาข้อสังเกตอะไรเยอะแยะท่านอ่านใช้ระยะเวลาอ่าน
ตั้งได้
นะคะ30หน้ารู้ได้ยังไงในว่ากรรมการ ไม่ทราบว่าใครเป็นกรรมการ หลังจากที่ครูเก๋ได้เชี่ยวชาญ แล้วก็เผยแพร่เผยหน้าไปในเฟซบุ๊กนะคะก็มีคนเข้ามาแสดงความยินดีเข้ามาขอผลงานเข้ามา ขอคำแนะนำเยอะแยะมากมาย วันหนึ่งนะครับ มีข้อความทักเข้ามาใน inbox ซึ่ง ไม่ได้มาขอคำแนะนำแต่ทักเข้ามาว่าทราบหรือไม่ว่าใครเป็นคนเขียนข้อสังเกตเพราะผู้เก๋แชร์ข้อสังเกตไว้ตั้งแต่แรกเลยนะข้อสังเกตจากท่านคณะกรรมการทั้งสามท่าน ทราบหรือไม่ใครเป็นคนเขียนข้อสังเกตการข้อสังเกตยาวๆเท่านี้ก็ทราบว่าท่านคือคณะกรรมการ ท่านบอกว่าให้รักษาความดีแบบนี้ต่อไปนะ ความดีอะไร ผู้เก๋ไม่ ทำผลงานแชร์ความดีอะไรเข้าไปในผลงานของเป็นคณะกรรมการเองเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง นะคะเพราะฉะนั้น สิ่งที่ครูเก๋แชร์ในหน้าเฟซบุ๊กก็เผยเอาไว้หนึ่งข้อสังเกตจากท่านคณะกรรมการซึ่ง เป็น ข้อสังเกตที่เป็นประโยชน์และคุณครูสามารถนำไปใช้ในการทำผลงานได้ นะคะลองกลับไปอ่านดูเสียสละเวลาสักนิดนึงนะครับอ่านให้จบท่านเขียนอย่างละเอียดยิบเลย นะครับประเมินชำนาญการพิเศษใช้เวลาแค่15 วันแต่ประเมินเชี่ยวชาญใช้เวลา30 วัน ท่าน บอกกับคุณเก๋ว่าอ่านผลงานอย่างละเอียดและใช้เวลาเขียนข้อสังเกต30 วัน มันจึงเป็นข้อสังเกตที่ละเอียดนะใครได้อ่านแล้วบ้างคะยกมือขึ้นค่ะ ยังไม่มีลองกลับไปอ่านดูนะคะเป็นประโยชน์มากๆค่ะสำหรับคนที่จะทำเชี่ยวชาญเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆที่มีอยู่ในคลิปอยู่ในแผนอยู่ในผลลัพธ์ผู้เรียนท่านเก็บหมดรวมทั้งในวิจัยท่านเก็บทุกประเด็นเพราะฉะนั้น ตัวนี้คือ จะสามารถให้คุณครูเป็นแนวทางในการทำผลงานเชี่ยวชาญได้อีกหนึ่งอย่าง นะคะอันที่สองที่แชร์ไว้นะครับเป็นเฟซในเฟซนะคะก็คือแผนการจัดการเรียนรู้หนึ่งแผนจำนวน ไม่จำกัดจำนวนนะเป็น PDF นะคะแต่หัวแผนจะระบุว่า60 นาที นะคะ อันนี้ก็แชร์ นะคะ ลองไปดูนะคะลองไปดูคลิปของครูเลยค่ะอันที่สามผลลัพธ์ผู้เรียน นะคะทั้งสามไฟล์ก็ครูเก๋แชร์ไว้สองไฟล์นะคะก็คือไฟล์เอกสารกับไฟล์ภาพ นะคะลองไปดู แต่สิ่งที่ไม่ได้แชร์ไว้ นะคะนั่นก็คือเรื่อง ในเรื่องของคลิปการสอนวันนี้จะมาเปิดให้ดู ในเรื่องของ คลิป สภาพปัญหาและแรงบันดาลใจ วันนี้จะมาเปิดให้ดู คลิปผลลัพธ์ผู้เรียน ไฟล์ผลงานของผู้เรียนเป็นคลิปวิดีโอวันนี้จะมาเปิดให้ดู เป็น ที่แรก เป็นที่แรกเลยนะครับ แต่เมื่อคราวที่แล้วฉันก็พูดแบบนี้
พอดีเลย
แต่จะแชร์ให้นะคะวันนี้จะแชร์ให้นะคะจะแชร์คลิปในเรื่องของสภาพปัญหาและแรงบันดาลใจให้กับ
ขอบคุณมากค่ะ
จะบอกว่าศรีสะเกษไม่ใช่นะให้กับร้อยเอ็ดเขตสองเป็นที่แรกจริงๆค่ะครั้งที่แล้วไม่ได้แชร์นะครับ
สวย เจ้าจำไว้ว่าเจ้าต้อง ชอบ อยู่
เพราะว่าจริงๆแล้วไม่อยากแชร์เพราะว่าไม่อยากให้ครูได้กรอบ
ใส่แบบ
ไปเป็นผลงานแล้วก็ เหมือนกับไปกรอบความคิดคุณครู แต่จริงๆแล้วเชื่อว่าคุณครูเนี่ยมีความคิดที่กว้างกว่านั้นอาจจะดีกว่าดิฉันเองด้วยซ้ำด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่าง
มีทุกสีมันบ่